สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะมื้อนี้แม่น้องณดาสิมาตามเลขหลานชายพี่น้องหลานชายเพิ่นฝันเห็นหมู่ที่ตายไปแล้วมาบอกเลขพี่น้องมาบอกเลขสามตัวหางเดียวพี่น้อง แต่ว่าแม่น้องดาสิเดาข่าวเด้อพี่น้อง หมู่ที่ตายไปแล้วพี่น้องตายไปแล้วเพิ่งตายพี่น้องแต่ว่ายังบ่ทันได้เผาพี่น้องและมาบอกเลขสามตัวหางเดียวพี่น้อง แม่บอกสมมุติว่าเฮาบ่เฮาบ่เฮาสมมุติว่าแม่น้องดาบ่บอกไปแล้วพี่น้องเนาะบ่บอกพัดเลขออกพี่น้องสู้ต่อสามตัวตรงๆสิแม่พี่น้องแม่น้องดาเสียดายพี่น้องหลานชายเพิ่นเป็นคนที่เป็นคนฝันพี่น้องแลหลานชายแม่น้องดาเพิ่นบ่ได้แพงเลขเพิ่นก็เลยเอามาแบ่งปันให้แม่น้องดาเว้าสู่พี่น้อง เอฟ ซี ฟังเด้อพี่น้องเด้อไหนคนนี้เอ้าเอ้าเอ้าสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
เอ อทำไมหนูไปโรงเรียน
หนูไม่ไปโรงเรียน
หนูไม่สบายค่ะ
หนูไม่สบายค่ะ
อืม <laughs> ขอให้ เอฟ ซี โชคโชคหวานหวาน
ขอให้
ร่ำร่ำรวยรวย
ซื้อ ตามว่าสวย
ถูกหวยวันที่สิบหนึ่งมีนาคม
หัวใจใช่ไหน
มีนาคม
คม
เฮงเฮงปังปัง
ไม่ดีเราฟัง
สาธุ สาธุ
สาธุสาธุ
<laughs> มื้อนี้พี่น้องแม่น้องดาพี่น้องสิสิว่าแม่น้องดาออกกล้องยังมีบ่อยพี่น้องเด้ออย่าอย่าเฝ้าเบื่อกันพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้พี่น้องอันแม่น้องดาก็บ่ได้ไปไสเนาะพี่น้องเนาะ อันเบิ่งน้องนาดาน้องดาเพิ่นบ่ค่อยสบายปานใดพี่น้อง วันนี้พี่น้อง อันหลานชายพี่น้อง เพิ่นบอกเลขแม่น้องดามาสามตัวหางเดียวพี่น้อง แม่น้องดาใจหนึ่งเพิ่นก็บ่อยากให้เอาลงดอกพี่น้องเพิ่นว่ามันมันบ่ถูกมาหลายงวดแล้วนะพี่น้องเพิ่นบอก แต่ว่างวดนี้เพิ่นว่า มันสิคือมันสิมันอัน มันสิคือบ่น้อพี่น้องเพิ่นก็เพิ่นก็บ่อยากเอาลงปานใดดอกพี่น้องเพราะว่าเพิ่นว่า มันบอกบ่ถูกมาหลายงวดแล้วพี่น้องแต่ว่า แม่น้องดาก็เลยบอกเพิ่นไปว่า อันมันบ่มีผู้ใดรู้เนาะพี่น้องว่าว่าเลขสิออกหยังเราก็เป็นแค่แนวทางเราก็เป็นสื่อนำเสนอมักกะจัดบ่มักกะเบิ่งเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเว้ากับหลานว่าบ่มีผู้ใดรู้ดอกหลาเอ้ยว่าเลขสิออกตัวใด บักหลาฝันหรือบักหลาได้เลขตัวมาแต่ใดก็มาบอก เพิ่นน่ะสิให้ไปแต่ตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบ่กล้าออกกล้องพี่น้องเพิ่นน่ะหล่อเกินเพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นน่ะเพิ่นหล่อเกินเพิ่นเลยบ่อยากออกกล้องพี่น้อง เพิ่นก็เลยให้แม่ดาเอาเลขมาเว้าพี่น้องอย่าว่านั่นว่านี่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบ่ได้แพงเลขเพิ่นได้เลขมาเพิ่นก็บอกมาบอกเลยพี่น้อง ตื่นเช้ามาเพิ่น เพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็แล่นขี่รถมาบอกแม่น้องดาพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่บ่บ่สะดวกออกกล้องนะพี่น้องก็เลยแม่น้องดาก็เลยหนาขี้ลายขี้ลายแม่น้องดานี่แหละพี่น้อง <laughs> มาเว้าพี่น้องฟังพี่น้อง เลขเพิ่นก็บ่ได้ฝันหลายเพิ่นมาเล่าความฝันให้แม่น้องดาฟังพี่น้อง เพิ่นฝันเห็นคนคนที่ตายพี่น้องคนในหมู่บ้านเพิ่งตายไปไม่ตายไปยังบ่ทันได้เผาพี่น้องว่าจังซี่นะเพิ่นเพิ่นว่าตายยังทันเผาพี่น้องคืออันนี้เรื่องจริงนะพี่น้องเด้อคนที่ตายไปนี่คือเพิ่งตายไปแหละแต่ยังบ่ทันยังบ่ทันได้ไปเผา และเพิ่นเลยมาเข้าฝันเพราะว่าคนที่ตายกับกับหลานแม่น้องดานี่เป็นเพิ่นสนิทกันนะพี่น้องเพิ่นสิไปไสไปไปมาหาสู่กันนะพี่น้อง เพราะว่า อันเพิ่นเลยมาบอกเลขเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นขี่รถมาแต่เช้ามาบอกเลขแม่น้องดาแต่เช้าๆพี่น้องมาบอกเพิ่นฝันว่าคนที่ตายไปแล้วมาบอกเลขเพิ่นสามตัวหางเดียวซื้อในเด้อพี่นางเพิ่นว่าเผื่อได้มีเงินไปรักษาเจ้าของเพิ่นเพิ่นบอกแบบนี้พี่น้องเพิ่นเป็นคนบ่แพงเลขพี่น้องเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันว่าได้ไปส่งเพิ่นว่าน้องว่าได้ขี่รถไปส่งคนที่ตายนะพี่น้องในในความฝันเพิ่นเล่าให้แม่น้องดาฟังว่าได้ขี่รถไปส่งคนตายแล้วคนก่อนก่อนก่อนเพิ่นสิลงรถเพิ่นเลยบอกว่าเพิ่นสิเอิ้นเพิ่นเป็นหมู่กันเนาะพี่น้องเพิ่นก็จะเอิ้นว่าอันเฮ้ยเฮ้ยอย่าลืมซื้อเลขเด้ออันซื้อเลขให้เด้อกลับไปซื้อเลขให้แหน่เลขสามตัวเลขสามตัวซื้อให้ได้เด้อเพิ่นว่านะพี่น้องเพิ่นว่าซื้อเลขสามตัวซื้อให้ได้เด้อเพิ่นบอกซั่นนั้นเพิ่นก็ลงรถพี่น้องแล้วเพิ่นก็ย่างย่างไปในความฝันว่าไปส่งไปส่งอยู่ไสสักอย่างแหละเพิ่นว่าแม่ก็ได้ก็จำเพิ่นเว้าบ่ได้นะเพิ่นก็บอกว่าจำบ่ได้ว่าไปส่งหม้องใดนะพี่น้องเพิ่นว่าได้เอาได้ไปขี่รถมอไซค์ไปส่งพี่น้องเพิ่นเพิ่นก็เลยลงรถแล้วเพิ่นเลยบอกว่ากลับไปนี่ให้เจ้าซื้อเลขให้เด้อสามตัวเพิ่นก็เลยบอกเลขบางอย่างว่าเสร็จสรรพเพิ่นก็ลงรถพี่น้องแล้วเพิ่นก็ย่างเข้าไปในถุงในอิหยังสักอย่างแหละพี่น้องแล้วเพิ่นก็กลับมาพี่น้องแล้วเพิ่นก็สะดุ้งตื่นพี่น้องเพิ่นฝันซ้ำนี่พี่น้องเพิ่นฝันบ่หลายแต่เพิ่นจำตัวได้ตัวเลขคักพี่น้องแต่เรื่องจริงคือพี่น้องเรื่องจริงคือคนที่ตายไปแล้วยังทันเผาพี่น้องหมู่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 กันกับหลานแม่ของดาเนี่ยเพิ่นตายไปแล้วแต่ยังทันได้เผาพี่น้องเพิ่นสิเผาอีกมื้ออื่นพี่น้องมื้ออื่นเพิ่นสิได้เผาบัดนี้น้องชายแม่ของดาก็เลยได้มาฝันนะพี่น้องเพิ่นก็เลยแล่นขี่รถมาบอกแต่เช้าเพิ่นว่าเนาะพี่นางพี่นางซื้อเลขเด้อข้อยฝันได้เลขสามตัวเพิ่นว่าเดี๋ยวข้อยสิไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนเพิ่นว่าพี่น้องอ่ะพี่น้องเด้อเลขกันนี่บ่ต้องเว้าหลายยายหาพี่น้องนี่เอาเข้าไปตัวเลขเลยพี่น้องนี่เดี๋ยวดาจะให้เบิ่งตัวเลขพี่น้องนี่เพิ่นว่าหลานชายแม่ของดาฝันเห็นคนที่ตายไปแล้วพี่น้องมาหมู่หมู่กันนะพี่น้องหมู่กันหมู่ที่แบบกินสุกกินดิบนำกันนะพี่น้องแล้วเพิ่นตายแล้วแต่ว่าหมู่นะคนที่ตายไปแล้วยังทันได้เผาเด้อพี่น้องเด้อแล้วมาเข้าฝันฝันนั่นมาเข้าฝันหลานแม่น้องดาพี่น้องเพิ่นว่าไปส่งไปส่งแหน่ไปส่งข่อยแหน่เพิ่นก็เลยไปไปส่งไปหน้ายังสักแห่งในความฝันเพิ่นว่าพี่น้องแล้วเพิ่นบอกเจ้ากลับไปนี่ให้เจ้าไปซื้อเลขให้เด้อหกเจ็ดสองพี่น้องเพิ่นบอกแบบนี้พี่น้องเพิ่นบอกเลขเป็นโตเด้อพี่น้องเด้อแม่น้องดาเลยตัดออกมาเป็นหกเจ็ดเจ็ดสองเอ้ายังอีกตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่มันต้องมันต้องหกสองนะบ่พี่น้องแม่นบ่เดี๋ยวเด้อจ้าเด้อถือว่าพี่น้องถือว่าแม่น้องดาเขียนออกมาเป็นถือว่าพี่น้องอ่านออกบ่เนาะพี่น้องนี่เลขหลานชายเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งมีนาคมหกแปดพี่น้องเพิ่นว่าคนที่ตายไปแล้วมาบอกเลขเพิ่นหกเจ็ดสองพี่น้องแม่เลยตัดออกมาเป็นหกเจ็ดเจ็ดสองหกสองถือบ่จ้าเนาะตัดออกมาได้สามคู่นะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอไว้เอาไปเทียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเด้อพี่น้องเด้อมักกะจัดบ่มักกะเบิ่งเป็นกำลังใจให้แม่น้องอดาเด้อค่ะ อันเพิ่นเล่าแล้วเพิ่นก็ตื่นเต้นเด้พี่น้องเพิ่นก็แล่นไปซื้อลอตเตอรี่จักเพิ่นสิได้บ่ได้พี่น้องเพิ่นฝันแล้วเพิ่นฟ้าวไปซื้อพี่น้องเพิ่นเพิ่นเป็นคนบ่แพงเลขเด้อพี่น้องเด้อหลานแม่น้องดานะเพิ่นเป็นคนบ่แพงเลขพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ให้เลขบ่เข้ามาหลายงวดแล้วแหละพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็บ่อยากให้ลงดอกพี่น้องเพิ่นก็บ่อยากให้เอาลงช่องลงหยังดอกแม่น้องดาเลยว่าบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดพี่น้องเอ้ยก็เลยบอกเพิ่นบอกว่าบ่เป็นหยังดอกเอาเป็นเป็นแค่แนวทางพี่น้องเนาะมักกะจัดบ่มักกะเบิ่งเป็นกำลังใจให้แม่น้องดาเด้อค่ะช่วงนี้มันหนาวพี่น้องอากาศหนาวมื้อนี้อากาศหนาวเลยเลยใส่เสื้อกันหนาวพี่น้องนะสรุปเลขของหลานชายเนาะจ้ะเนาะพาเด็กน้อยมาเล่นนั่นตรงหน้าพี่น้องให้ลมเย็นเย็น
แม่กลับแม่กลับกล้องหน่อย
อืมไหนกับกล้องไงเอ้ากับกล้องเอ้า <laughs> เอาเอาเอา
เอ๊ะ แม่แม่แม่หนูกระโดด
เอาเอขี่นี้เรียกพี่น้องพี่น้องเอ้ยพาเด็กน้อยมาหากันมาเล่นอยู่ทงหน้าพี่น้องเนี่ยทงหน้ากับหน้าพอบ้านแม่น้องดามันติดหมู่มันติดบ้านนะพี่น้องเด้อมันติด
โยนลง
เนี่ยมันติดอันก็เรียกยังติดถนนพี่น้องติดหมู่บ้านเนี่ยอันนี้เป็นอันนี้
เฮ้ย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 ของพี่ไม่ได้
เป็นไหหน้าพี่น้องเนี่ยพาเด็กน้อยมาเล่นพี่น้อง
ไปไปไปโอ้ยไม่ได้
พอเย็นๆมาบรรยากาศมันดีอย่าอย่าเฟี้ยงลงไปลูกอย่าเฟี้ยงลงไปค่ะพาเด็กน้อยเอามาออกกำลังกายพี่น้องเพราะว่าอยู่ทางพุ่นมันถนนมันรถมันหลายพี่น้องก็เลยเอ้ยบ่โยนลงไปลูกบ่โยนลงไปลูกห้ามโยนลงไปนะคะ
แม่ดูมือ
เออมันฉกกระปรกนะคะ
แม่ดูมือแม่แม่
อืมโอ้โห ชุดฉวยจริงๆเลยคนเนี้ยยิ้มหวานจิยิ้มหวานเลย
แม่หนูอยากแม่ แม่ แม่หันกล้องมาให้ดูหน่อย
ฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
กระโดด
อืมกระโดดพาเด็กน้อยพากันมาพาเด็กๆมาปั่นจักรยานพี่น้องเนี่ย
แม่จ๋า
พาเด็กๆมาปั่นจักรยาน
แม่จ๋า แม่คะแม่คะอากาศดีนะแม่
อืมอากาศดีไหมคะ
อากาศดี
ชอบไหมลูก
แม่เลยชอบแม่ตรงแม่ตรงนั้นเหมือนที่นั่งอะ
อืมชอบค่ะ อืมเขาตอนนั้นที่
วิ่ง
สะพาน
ตา
นั่นเขาเรียกสะพานสะพานข้ามไปโน่นลูกสะพานข้ามไปทุ่งนาเราอีกโน่น
อ๋อแม่แม่กะ
เนาะเย็นๆเนี่ยก็เจ้าก็จะเลี้ยงงัวเลี้ยงนี่แบบนี้พี่น้องเนี่ย
แม่ แม่หนูจะลอยแม่หนูจะลอย
นะ ฮะ
จะลอย
หนูจะลอย
แม่คะ
<laughs> หนูจะลอยค่ะ
อะไรเสียงแดงอ่ะ
ใบไม้
อ๋อใบไม้สีแดง
อืม จ้านี่พี่น้องเอ้ยตามถุงตามถาตอนเย็นๆพี่น้องช่วงนี้ประมาณ
แม่ แม่
หกโมงหน่อยๆพี่น้องก็เจ้าก็ไล่
โหแม่
ไล่งัวไล่ควายเขาคอกพี่น้องบรรยากาศทางนั้นกับเผาทานพี่น้องพอลุงแม่น้องดากับเผาทานพี่น้องพูดนะพอลุงกับเผาทานพี่น้องเนี่ย
แม่คะ แม่ไก่โคตรเยอะอ่ะ อ้อ แม่ไก่โคตร แม่คะไก่โคตรเยอะ
ไหนไก่
น่ะ
อืมไก่มีไก่มีหมูมีหมามีงัวมีควายเยอะแยะเลยนี่พี่น้องเนี่ย
อุ้ยแม่
บรรยากาศพี่น้องเนี่ยอันเนี้ย
แม่คะหนูเห็นหมาสีดำอ่ะ
ที่ นี่ พี่น้องเนี่ยมันจะเป็นถนนพี่น้องมันติดถนนเข้าไปข้างในเป็นหมู่บ้านใหญ่พี่น้องหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านพี่น้อง
หนูจะปั่นแม่หนูจะปั่นให้ดูนะ
อยู่ตรงนี้พากันอยู่ตรงนี้พี่น้องอยู่ตีนเนี่ย อยู่ตีนบ้านพี่น้อง
ไม่อยากกลัวขี่ตอนนี้ดีกว่าไม่กลัว
หน้าพอบ้านแม่น้องดามันติดถนนพี่น้องติดถนน
พี่ตั้งมาแข่งกันนะ
พากันมาแบบนี้พี่น้องคือถ้าพาพาเด็กน้อยมาเล่นแบบนี้พี่น้องมันสิดีอย่างพี่น้องเพราะว่ารถมันก็มีรถมาเป็นบ่พี่น้องเพิ่นก็เลยมักพี่น้องแม่น้องดาก็เลยมักแบบว่าเออมาไฮ่มานาพี่น้องมาสูบอากาศเย็นสบายพี่น้องอยู่ในบ้านมันก็วุ่นวายพี่น้องเสียงดังเสียงหลายๆอย่างมัน
กระต่าย
เลยพาเด็กน้อยมาออกกำลังกายมาเล่น บรรยากาศตามทงตามทาพี่น้องยามมันเย็นๆปูนปูน
โอ้ยไม่ใช่แบบนั้นแล้วมันจะวิ่งเร็ว
น้องบรรยากาศโคตรดีพี่น้องลมเย็นเย็นพี่น้องเลย มื้อนี้รู้สึกว่าลมแห้งพี่น้องมื้อ
ตรงนี้ สนุกดี
ค่ำมาเพิ่นก็ไล่งัวไล่ควายเข้าคอกพี่น้องเอ้ย
ก่อนยังไม่ได้
บรรยากาศพี่น้อง
ตรงนี้เลยว่าเป็นเต่าที่
แมงดามากมากมาลาเย็นๆพี่แมงดาสิมักมามานั่งเล่นพี่น้อง เดี๋ยวมื้อใดมีสบโอกาสมีเงินพี่น้องแมงดาสิเฮ็ดเถียงนาน้อยอยู่นี่พี่น้องเฮ็ดตรงนี้นี่เฮ็ดเถียงนาน้อยอยู่พี่น้องแบบเฮามาไร่มานาพี่น้องเนาะมาอยู่ตรงไร่ตรงนาเนาะพี่น้องเนาะนี่ บรรยากาศพี่น้องมุมมองจ้า เอ้าวิ่งจนรองเท้าหลุดเลย คนนั้นเด็กน้อยมากมากพี่น้องคนนั้น ทางนั้นพอลุงก็สิเผาถ่านพี่น้องเด็กน้อยก็สิเล่นกันแบบนี้ น้องนาดาน้องอันดามากค่ะพี่น้องเลยนี่ บรรยากาศ ตามหมู่บ้านพี่น้อง มีเงินแมงนาสิเฮ็ดเถียงนาน้อยอยู่นี่พี่น้องเฮ็ดเถียงนาน้อยไว้นี่พี่น้องลามหายมานาก็มีบอลอยู่บนเสาพี่น้องเนาะ หลบแดดหลบฝนไปพี่น้องเอ้ย